ชนาธิป โอนิกิ ฟรอนตาเล่อนาคตยังไงคลิปนี้มีคำตอบด้านทีมชาติไทย U23 เตรียมเปิดตัวโค้ชคนนี้คุมทัพ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและคาวาซากิฟรอนตาเล่รวมถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าในช่วงแรกนะครับไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิป สงกระสินและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่กันหน่อยอย่างที่ทราบในปีนี้ฟรอนตาเล่นะครับจบด้วยการเป็นรองแชมป์เจลีกนะครับถึงแม้ว่านัดสุดท้ายเนี่ยฟรอนตาเล่จะบุกไปชนะ FC โตเกียวได้แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เป็นแชมป์เจลีกนะครับเพราะว่าทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยบุกไปชนะวิเซลโกเบทำให้มารินอสเป็นแชมป์เท่ากับว่าปีนี้ฟรอนตาเล่ผลงานไม่เป็นไปตามเป้านะครับไม่สามารถคว้าแชมป์ได้แต่ก็ยังจบอันดับ 2 รวมไปถึงได้สิทธิ์เล่นฟุตบอล AFC Champions League ในปีหน้านะครับแต่ก็โดยรวมแล้วมาตรฐานของฟรอนตาเล่ในปีนี้ ต้องยอมแล้วว่าตกลงไปแต่มาตรฐานยังคงดีอยู่ยังสามารถลุ้นแชมป์เจลีกจนถึงหน้าสุดท้ายได้นะครับจนหลังจบฤดูกาลเนี่ยมันก็มีการพูดคุยถึงอนาคตของโค้ชโทรุโอนิกิอนาคตของพี่เจชนาธิปและอนาคตของทีมฟรอนตาเล่ว่าปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเอาเรื่องของอนาคตของโค้ชโทรุโอนิกิกันก่อนนะครับถือว่าเป็นปีที่เขาเนี่ย ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าอยากจะพาฟรอนตาเล่เป็นแชมป์บอลถ้วยเป็นแชมป์เจลีกให้ได้แต่สุดท้ายไม่เป็นไปตามเป้าโทรุโอนิกิออกมาเผยเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยเขาค่อนข้างผิดหวังกับเรื่องของผลงานทีมที่ไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับแต่โทรุโอนิกิเนี่ยยืนยันนะครับว่าจะยังคงอยู่คุมทีมฟรอนตาเล่ต่อไปเป็นฤดูกาลที่ 7 คือมาตรฐานของโอนิกิตั้งแต่มาอยู่กับฟรอนตาเล่เนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะครับ6 ปีหลังสุดเป็นแชมป์ถึง 4 ปีด้วยกันในส่วนของแชมป์เจลีกแล้วก็มีแชมป์ฟุตบอลถ้วยต่างๆ แต่ปีนี้ไม่ได้เนี่ยโอนิกิยอมแล้วว่าเขาผิดพลาดหลายๆจุดเขายอมรับตัวเองเลยว่าเป็นปีที่เขาเนี่ยเจอบททดสอบเยอะมากแต่เขาก็ยืนยันว่าปีหน้าที่ฟรอนตาเล่จะกลับมาแข่งขันอีกครั้งเนี่ยเขาจะทำให้ดีที่สุดนะครับเขายอมแล้วว่าเป็นปีที่ฟรอนตาเล่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะปล่อยนักเตะตัวหลักไปยุโรปหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคาโอรุมิโตมะอาโอทานากะเรโอฮาตาเตะรวมไปถึงฟอร์มของทีมเนี่ยมันเริ่มแกว่งมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วและที่นักเตะตัวหลักหายไปเยอะ จนมาถึงฤดูกาลนี้ที่ยังกลับมาได้ไม่เต็ม 100% นะครับขณะที่นักเตะที่ดึงเข้ามา หลายๆคนยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับ แต่โอนิกิก็มั่นใจว่าหลังจากที่นักเตะใหม่และก็นักเตะที่มีอยู่เนี่ยได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันและปีหน้าฟอนตาเล่จะกลับมาแข็งแกร่งและมั่นใจว่าจะเป็นปีที่ดีของฟอนตาเล่อีก1ปีนะครับก็แน่นอนโอนิกิยังคงอยู่คุมทีมต่อไปและกันเขาก็ยืนยันว่าจะพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นอนาคตของโทรุโอนิกินะครับส่วนอนาคตของพี่เจชนาธิปแน่นอนนะครับหลายคนสอบถามเข้ามาว่าจะยังไงต่อล่าสุดเนี่ยพี่เจชนาธิปได้มีการเคลื่อนไหวนะครับหลังจากจบฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยและก็ภาษาญี่ปุ่นถึงแฟนบอลฟอนตาเล่และแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับพี่เจชนาธิปเขาบอกนะครับว่าเขาเนี่ยขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่คอย support ฟอนตาเล่และตัวเขาเองเสมอมาขอบคุณเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชทุกคนมากๆตลอดระยะเวลา1ปีแน่นอนว่ามีทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์แต่ทุกคนก็ต่อสู้จนถึงที่สุดเขายืนยันชัดว่าฤดูกาลหน้าฟอนตาเล่และตัวเขาจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับก็เรียกได้ว่าพี่เจชนาธิปยังคงสู้ยังคงอยู่กับฟอนตาเล่ต่อไปแน่นอนถึงแม้ปีแรกผลงานของเขาจะไม่เป็นไปตามเป้านะครับพี่เจก็ยอมรับว่าเต็ม10เขาให้เพียงแค่6คะแนนเท่านั้น แต่เขามั่นใจว่าเมื่อเขาได้เรียนรู้แท็กติกของฟอนตาเล่และได้ pre-season กับทีมตั้งแต่ต้นเขาจะดีขึ้นแน่นอนในช่วงปีหน้าผมก็มองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าปีแรกการมาอยู่กับฟอนตาเล่ไม่ง่ายเลยและซึ่งพี่เจเองก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะอยู่กับฟอนตาเล่ยังคงสู้ต่อในทีมนี้ต่อไปนะครับก็ไม่ได้มีแผนจะย้ายไปไหนอยู่แล้วก็ยังคงยืนยันจะสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าผมมองว่าเราจะได้เห็นพี่เจชนาธิปในรูปแบบที่เปลี่ยนไปอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้รอติดตามนะครับอันนี้ก็เป็นที่พี่เจชนาธิปออกมาโพสต์นะครับขณะที่อนาคตของทีมคาวาซากิฟอนตาเล่กันหน่อยนะครับคือฟอนตาเล่นะตอนนี้เขาไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนนักเตะอะไรเยอะนะครับถ้าจะปล่อยคือจะปล่อยนักเตะญี่ปุ่นไปยุโรปก็อย่างเคนโตะทาจิบานาดะที่น่าจะไปแน่ส่วนนักเตะต่างชาติเนี่ยน่าจะยังคงอยู่กันครบและน่าจะเสริมเข้ามาใหม่ประมาณ 1-2 คนนะครับเลนโดดามิยาวกับมาซินโยเจเซลน่าจะอยู่ต่อแต่สิ่งที่ฟอนตาเล่น่าจะเสริมขึ้นมาเนี่ย คือนักเตะญี่ปุ่นในตำแหน่งศูนย์หน้าและริมเส้นจะมาทดแทนที่ของยูโคบายาชิกับทางฝั่งของเอียนากะนะครับตอนนี้ฟอนตาเล่มีข่าวอยู่2คนที่ หนาหูมากคือมาชิโนะกองหน้าของโชนันเบลมาเล่อีกหนึ่งคนคืออาตารุอิสกะอันนี้จากอุระวะเรเดมอนแล้วก็มีข่าวกับโยชิโอโคอิซุมิ อีกหนึ่งคนจากอุระวะซึ่งคาดว่าน่าจะมาแทนที่ของเคนโตะทาจิบานาดะก็รอดูนะครับเขาว่า squad ปีนี้ของฟอนตาเล่อย่างที่บอกว่าเขาเสริมตัวมาน้อยมากนะเสริมแค่พี่เจชนาธิปที่ใช้งานได้นอกนั้นอย่างเซโกะหรือนักเตะที่ดึงมาจากมหาลัยเนี่ยยังใช้งานได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ทำให้ปีหน้าเนี่ยฟอนตาเล่เขาตั้งเป้าอยากจะทวงแชมป์เจลีกกลับมารวมถึงแชมป์ฟุตบอลเอฟซีแชมเปี้ยนลีกน่าจะมีการเสริมทีมที่น่าสนใจนะครับก็รอติดตามถือว่าเป็นทีมที่ต้องบอกเขาจะมีการเสริมทีมแล้วก็ปรับปรุงทีมค่อนข้างไวคือถ้าเกิดดูสถิติของฟอนตาเล่เนี่ยเป็นแชมป์ปี 2017 2018 2019 ไม่ได้เป็นปีที่ไม่ดีแต่ก็คว้าแชมป์ลูวันครับปีนั้น แล้วก็ถัดมา 2020-21 คว้าแชมป์เจลีกได้แล้วก็ปีนี้ไม่ได้แต่ปีหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าตามสถิติแล้วเนี่ยน่าจะกลับมาได้ก็รอดูด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเรื่องราวของฟอนตาเล่รอติดตามเป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยความสนใจเดี๋ยวเขาจะเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับสำหรับคาวาซากิฟอนตาเล่ลงเล่นเจลีกเอเชียชาเลนจ์นะโดยจะพบกับทางฝั่งของ BG ในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนเกมนี้ผมบรรยายแล้วก็อีกหนึ่งเกมผมเป็นพิธีกรเกมที่ฟอนตาเล่เจอซัปโปโร 15 พฤศจิกายนก็รอติดตามนะครับเป็นกันว่าพี่เจชนาธิปยังคงมุ่งมั่นและสู้ต่อกับฟอนตาเล่โอนิกิยืนยันว่าปีหน้าจะกลับมาให้ได้ส่วนฟอนตาเล่น่าจะมีการเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มอีกนะครับจากนั้นคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีกันหน่อยนะครับที่ต้องบอกว่าเขาวางเป้าจะเป็นแชมป์ซีเกมจะวางเป้าไปโอลิมปิกเกมแต่ที่ผ่านมาโค้ชยังไม่มีเลยนะครับล่าสุดมีการ confirm มาแล้วว่าทีมชาติไทย U23 ของเราจะมีการเปิดตัวโค้ชอย่างเป็นทางการในวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็ไปสืบข้อมูลมาว่าจะเป็นใครเพราะก่อนหน้านี้ U23 ของเราเนี่ยมีข่าวกับโค้ชหลายคนนะครับทั้งโค้ชแบนทศตวรรณโค้ชเทกุระโมริแต่สุดท้ายแล้วนะครับมีรายงานว่าโค้ชที่จะเข้ามาคุมทีมชาติไทย U23 คนต่อไปก็น่าจะเป็นโค้ชละอิสระศรีทโลนะครับก็เป็นโค้ชที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการฟุตบอลไทยอยู่แล้วนะก็น่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็น่าสนใจว่าการที่โค้ชละ comeback สู่ทีมชาติไทยในครั้งนี้จะเป็นยังไงทีมชาติไทยของเราจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าทีมชาติไทยชุด U23 เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าทัวร์นาเมนต์แข่งขันค่อนข้างเยอะการเตรียมทีมต่างๆสำคัญมากๆรอดูนะครับเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการดูว่าโค้ชละเข้ามาเนี่ยวิธีการรูปแบบและนักเตะที่เขาเลือกมาจะเป็นใครมาบ้างเพราะ U23 ปีเนี่ยอย่างที่บอกว่าสมาคมฟุตบอลตั้งเป้าแล้วอยากจะไปโอลิมปิก ก็ดูว่าการตั้งโค้ชละมาจะเป็นยังไงรอติดตามนะครับอ่ะก็เป็นอัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกและฟุตบอลไทยที่มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะในช่องต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ